วันนี้เนี่ยเราจะมาหาบ้านให้กับ Home Seeker ทั้ง 3 Family นะครับแต่ไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันเหลือเกินครับ
ครับ
ว้าว เป็นไงลูก
คุณแม่ค่ะ เขาอยากมีสวน
ไม่อยู่แค่สองคนนะ จริงๆมีลูกอีก7ครับ
ใช่ ห้องข้างล่างของเขาเนี่ยมันวิเศษมากๆ มันสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย
ชอบบ้านหลังใหญ่นะคะและเน้นข้างล่างค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บแม่มากันแล้วนะครับขอต้อนรับเข้าสู่
บ
AP Home Cupid นะครับตอนนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวนะพี่กาย
ถูกต้องครับผม
เป็นรายการที่จะพาเข้าตามตรอกออกตามใจจับคู่บ้านที่ใช่แล้วมาใช้ชีวิตดีๆที่ AP กันจ้ะ
โอ้โห สโลแกนนี่มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะ
สุดยอดอยู่แล้ว
คล้ายๆอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ค้าให้เราอย่าไปสงสัยสิ
อ๋อ
<laughs> ขี้สงสัยเราปะเนี่ย
ขี้สงสัย แต่นี่แหละครับผมพวกเราสองคนมานะสำหรับคนที่กำลังหาบ้านอยู่แต่ ไม่เจอหลังที่มันถูกใจสักทีหนึ่ง
ใช่อันนี้ใช่
วันนี้เนี่ยเราจะมาหาบ้านให้กับ Home Seeker ทั้ง 3 Family นะครับซึ่ง
ครับ
3 Family นี้บอกเลยว่าโจทย์ของเขาเนี่ยเป็นโจทย์เดียวกัน นั่นก็คือบ้านเดี่ยวแต่ไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันเหลือเกินครับ
ใช่ ซึ่งพูดแบบนี้แล้วตอนนี้นะครับ Home Seeker ของเราเนี่ยมารอกันอยู่แล้วด้วยนะเป็น Home Seeker จากทางบ้านด้วยเราต้อนรับเขาหน่อยดีกว่าเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับมาเชิญนั่งกันก่อนเลยเชิญเลยครับ สวัสดีอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ครับ
สวัสดีครับ
แม่มีอะไรก็ด่าทางนู้นได้เลยนะครับ
บ นี่แล้วสวยด้วย
ใช่
ด้านมานั่งอยู่ตรงนี้
อยู่ใกล้ๆกันด้วยเอางี้ดีกว่ากายเรามาทำความรู้จักแต่ละบ้านกันดีกว่า
ดีครับ
นี่คุณอยู่กันสองคนเองแล้วมาตามหาบ้านเดี่ยวเลยเหรอ
ไม่ ครับไม่อยู่แค่สองคนนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
จริงๆมีลูกอีก7ครับ
ใช่
ลูก7 คนหรือว่าอะไรทำไมมีถึง7
อ๋อ
เป็นแมวเป็นน้องแมว
มีแมว 7 ตัว
นี่ไงทาสแมวไงคุณเห็นเขาบอกคุณสองคนเนี่ย
ครับ
คนหนึ่งเป็นนักเต้นคนหนึ่งเป็นนักบำบัด
อ่าแต่
ใครเป็นนักเมื่อกี้ผมกับกายคุณกาย
ให้เดาดีกว่า
ให้เดาดีกว่า
ลองทาย
ตะกี้
อืม
คุณกายทายมาว่าใครเป็นนักเต้น
ผมล องทายว่า
แชมป์
คุณแชมป์เนี่ยเป็นนักเต้นส่วนคุณเบนซ์เนี่ยจะเป็นนัก
ครับ
นักกายภาพแม่มนคิดว่าแชมป์หรือเบนซ์ใครน่าจะเป็นนักเต้น
กายภาพ ครับ
อันนี้ค่ะน่าจะเป็นนักเต้น
อันนี้เหรอฮะ
อันนี้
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 ทำไมแม่มน
เรียกเป็นอันนะฮะ ใช่เรียกเป็นอัน
ดูเขาว่องไวเพียว
ครับครับ อ๋อ
อ๋อดูเพรียว
คุณลูกเครียดมาก
ใช่ใช่ใช่เฉลยคนไหนเป็นนักเต้นคนไหนเป็นนักกายภาพบำบัด
ผมเป็นนักเต้นครับ
เอ้าคุณแชมป์โชว์หน่อยเร็วมา
โอเค สักนิดนึงนะครับ
สักนิดเดียวนะครับ ฮู้ฮะ จะจึกจึกจะจึกจะจึกจึกจะโอ้ยตัวจริงตัวจริงตัวจริง เดชะบุญที่เขาเต้นเสร็จแล้วเขาไม่โยนให้ใครนะครับนี่ของจริง ทีนี้ต้องถามอะตอมบ้างว่าจริงๆแล้วฟังก์ชันที่เราอยากจะได้เนี่ยเป็นยังไง
ฟังก์ชันที่อยากจะได้นะคะ เริ่มต้นเลยคือเอาความต้องการของคุณแม่ก่อน
จ้ะ
คุณแม่ค่ะ เขาอยากมีสวน เขาชอบต้นไม้มาก เขาก็จะปลูก คือตอนมองไปเห็นภาพแล้วว่าแบบจะมีต้นไม้อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
อ๋อคือเห็นภาพเลยใช่ไหม
ใช่เห็นภาพไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบบอย่างตอนเช้าส่วนตัวคือชอบโยคะชอบรับพลังงานธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แม้แล้วตอนเย็นแล้วก็ปาร์ตี้หมูกระทะได้ด้วย
นี่ทีนี้มาที่แม่มนกับน้องแนนบ้าง ฟังก์ชันที่คู่แม่ลูกคู่นี้อยากจะได้คืออะไรบ้างครับ
ชอบบ้านหลังใหญ่นะคะแล้วเน้นข้างล่างอะค่ะ
ครับ ทำไมต้องเน้นข้างล่างอย่างเดียวเลยแม่
เน้นข้างล่างเดียว
เพราะแม่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
มีห้องส่วนตัว
แม่แก่แล้ว
แม่อยู่ข้างล่างไม่แต่จริงๆคุณแม่ยังแข็งแรงแหละแต่ว่าอยู่ข้างล่างมันสบายกว่าไง
ชอบอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่
ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลง
เข้าออกสบาย
ครับแล้วคือเขาออกสบายแม่จะหนีออกไปเที่ยวกลางคืนเห
แล้วก็
ใช่
รอฮะ
ชอบนอน
เข้าออกสบาย
เผื่อว่าน้องแนนไม่ได้ยิน
คือพอดึกๆปุ๊บน้องแนนหลับปุ๊บแม่ไปละ
ไปอีกแล้วไปกับคุณพ่ออีกแล้วไปอีกแล้ว
อย่างนี้
แล้วน้องแนนล่ะครับ
แนนชอบแบบอยากให้บ้านหลังใหญ่ๆเวลาแบบจัดเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นครอบครัวใหญ่ใช่แบบเป็นคนจีนก็คือเทศกาลเยอะแล้วก็
ตรุษจีนอะไรอย่างนี้ ครับ
ชอบชวนญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาจัดงาน
ใช่ มีจั่วไหมมีจั่วไหมจั่วตาเอียคือแจกตาเอียไม่มีอะไร
ตั้งโต๊ะ แล้วก็แบบอย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อใช้คำ
เล่นไพ่
ว่าจั่ว
มีเล่นไพ่
ใช่ใช่แล้วก็เดินทางสะดวกด้วยค่ะก็คือเข้าเมืองออกต่างจังหวัดสะดวก
ครับ
แล้วตอนนี้จริงๆแล้วกายก็พอที่จะเข้าใจแล้วว่าแต่ละ Family เนี่ยต้องการอะไรบ้างคือผมจะอาสาเป็นคิวปิด
ครับ เยี่ยม
ไปหาบ้านให้หวังว่า Home Seeker ทั้ง3ครอบครัวนี้จะชอบและถูกใจกับสิ่งที่ผมหามาแต่ผมไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอน
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
สาวจริงๆด้วยทั้งสาวทั้งหนุ่มเลย
พวกเราชอบบ้านของที่ไหนมากที่สุดลูก เอพี
กินทำได้ดี
ลูกๆเราชอบบ้านของที่ไหนมากที่สุดครับ ถ้าอย่างนั้นพวกเราพร้อมไหมที่จะไปหาบ้านให้พี่ๆเขาทุกคน
โอเคงั้นเราปิดเทปนี้วันนี้แล้วกัน
เอาดีๆดิ เอาดีๆดิ
พร้อมเลยสิ
พวกเราพร้อมไหมที่จะไปหาบ้านให้พี่ๆเขาทุกคน
นี่พี่เขารออยู่
โอเคถ้าอย่างนั้นไปกันเลยไปกัน คิวผิดก็พามาที่นี่แล้วนะครับผมบ้าน The City นะอย่างที่ชื่อเขาบอกเลยครับ The City เนี่ยไม่ว่าจะไปทางทิศทางไหนเนี่ยก็สะดวกเพราะว่าใกล้ทางด่วนนะอย่าว่าใกล้ทางด่วนครับนี่มองไปตรงนี้เนี่ยเดินอีก29ก็คือด่านทางด่วนแล้วครับผม เราถึงแล้วนี่ประตูเขามีความปลอดภัยมากเห็นไหม ว้าวเป็นไงลูกใหญ่มากอ่ะนี่มันไซส์ extra จริงๆเลยนะลูกตรงนี้โล่งมากเหมือนกับอีก living room นึงอ่ะตรงนี้คือสูงมากอ่ะมันดูโปร่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไร height อ่ะ double ceiling อ่ะ แต่ห้องข้างล่างของเขาเนี่ยมันวิเศษมากๆ มันสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย เพราะว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะ มันจะมีปุ่มกดครับ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไปเด้งบนโทรศัพท์ของเจ้าของบ้านหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ที่โหลดแอปพลิเคชัน Smart World นะครับผมไปลูก เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลูกสังเกตอะไรไหมตะกี้เนี่ย
ไฟมันเปิดเอง
โอ้โหถูกต้องที่นี่เนี่ยเขามีระบบครับ ระบบนั้นก็คือเวลาเรากำลังเดินขึ้นบันไดเนี่ยนะ มันจะจับเซ็นเซอร์ของเราเสร็จปุ๊บว่าเรากำลังเดินขึ้นบันไดอยู่ ไฟตรงบันไดเนี่ยมันก็จะทยอยเปิดให้เราไปดูข้างบนว่าเป็นแบบไหน ทุกคนครับมาห้องนี้ก่อนครับโอ้ยห้องนี้เหมาะมากสำหรับเด็กแล้วดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นแบบ modern design ที่แบบหรูหรามากเลยอะพวกเราเข้ามาอยู่ในนี้ได้เลยอะเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้ห้องในล่ะ
อันนี้ห้องดาดาละกัน ฟังก์ชันแบบนี้ดีมากนะสำหรับห้องเด็กๆนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมของของเขาเยอะไม่ว่าจะของเรียนอะไรเยอะสุดห้องพี่ล่าตุ๊กตาอย่างเงี้ยของเล่นน่ะ โอ้โห คิดว่าเป็น Master Bedroom เลยนะฮะหรูหรามาก Walk in closet หุยใหญ่มาก มาดูดูเด็กๆตื่นเต้นอะไรไม่รู้โอ้โห อันนี้ห้องใคร พอเราออกมาจากห้อง master นะ ด้านซ้ายของเราก็จะเจออีกห้องหนึ่งนะ ขนาดเขา built-in ขนาดนี้ เตียงขนาดนี้มันยังกว้างเลยอะ่ะ มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ มันมีอีกนะครับห้อง ห้องนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นเหมือนห้องแบบ ที่เราสามารถเอามาใช้ทำอะไรก็ได้ มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละ home seeker เลย เขาต้องการห้องนี้เป็นห้องอะไร หรือเอาจริงๆไหมเป็นบ้านแมวได้เลยนะ ที่นี่เขาก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางให้กับลูกบ้านอีกด้วยนะครับ คือสระว่ายน้ำและข้างบนเนี่ยจะมีฟิตเนส Kids Playroom นะครับ theater เป็นพื้นที่สามารถใช้ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีสนามเด็กเล่นแบบข้างนอกด้วยนะ บ้านหลังนี้เนี่ยไซส์ของเขาเนี่ยมันเป็นไซส์ extra จริงๆ คือบ้านไซส์ใหญ่มากๆ เหมาะสำหรับใครรู้ไหมฮะเหมาะสำหรับคนที่ครอบครัวใหญ่ครับ คือสามารถอยู่ได้เยอะๆเลย แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในวันที่เราจัดงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดหรืองานไหว้หรืองานอะไรต่างๆเนี่ยสามารถรองรับได้หลายคนมากๆ นี่ขนาดลูกผมมานี่ทะเลาะกันยังมีพื้นที่ในการแบบสามารถวิ่งหนีกันได้อะไรกันได้ เออ work จริง ๆ นะครับสำหรับ home seeker คนไหนที่กำลังหาบ้านใหญ่ ๆสำหรับครอบครัวใหญ่ ๆ ผมว่าหลังเนี้ยถือว่าเหมาะมาก ๆ เลย เอาละฮะคิวปิดนี่ก็พาทุกคนนะครับ มาที่อีกหมู่บ้านหนึ่งนั่นก็คือ นี่เลยเซ็นทรัล เดี๋ยวกายพามาดูบ้านหลังนี้ดีกว่าครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าสวนที่นี่ที่เขาให้เนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหนนะฮะ ดูความกว้างของสวนฮะเหมาะมากสำหรับแม่ที่ชอบปลูกต้นไม้ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ แล้วเพิ่งนึกออกอีกอันหนึ่งครับสำหรับคนที่ชอบแบบปาร์ตี้อยู่ที่บ้านนะ บริเวณตรงนี้นะ เราสามารถนั่งกินหมูกระทะได้เลย เปิดเพลงมีปาร์ตี้ สายแดนซ์อะไรอย่างนี้ แต่คนข้างในบ้านก็ยังแบบสงบอยู่ นี่ ข้างในบ้านก็จะเป็นแบบนี้เดินเข้ามาเราเจอเลยนะครับ นี่ก็คือ living นี่สามารถเป็นห้องแบบอเนกประสงค์ได้ อยากจะเป็นห้องอะไรก็สามารถเป็นได้สำหรับคนที่เลี้ยงน้องแมว ตรงนี้สามารถเป็นคอนโดน้องแมวได้เลยนะครับ หรือถ้ามีผู้สูงอายุก็สามารถอยู่ห้องนี้ได้เลย คือบ้านหลังนี้เขาสร้างมาและดีไซน์มาเพื่อให้ครอบครัวสามารถ connect กันได้ง่ายขึ้น สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ตลอดทั้งวันนะ ไม่ว่าเราจะทำกับข้าว กินข้าวนั่งดูทีวีทำงาน คือเราจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้ร่วมกันได้ง่ายขึ้นนะมามีทำกับข้าวอร่อยไหม
ไม่รู้ว่ามันมีทำกับข้าวตอนไหน
ตรงนี้มีครัวฝรั่งแล้วใช่ไหมเราสามารถทำนู่นทำนี่แบบครัวฝรั่งได้ ส่วนนี่ตรงนี้ครัวไทย นี่ ตรงนี้ก็นั่นแหละผัดกะเพราอะไรได้หมดเลยนะ แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีกลิ่น เพราะว่าเรามีประตูปิดเปิดได้ ตรงนี้ นี่โอ้ <laughs> มาตามลูกไม่ทันแล้วลูกพาขึ้นมาดูข้างบนบ้านแล้ว ขึ้นมาข้างบนนะ ก็คือกว้างขวาง คือมี3ห้องไม่พอ ยังมี living room ข้างบนอีกนะ นี่นะ ก็คือห้องเด็กนะ มีเตียง มีอะไรครบเลย อันนี้ห้องใครครับ เอเดนนอนไหน
พอดีเลย
พอดีเอเดนไหม ไหนยังไง อ่ะ นอน นี่ก็คือห้อง master นะครับ ห้องใหญ่มาก คือห้องนี้มันกว้างขวางมากนะ นี่คือขนาดเตียงไซส์ใหญ่นะ เรายังมีพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยวางโซฟาได้เผื่อมานั่งจิบกาแฟกินตอนเช้าดูทีวีโหห้องนี้เขาใหญ่มากนะเขาสามารถกั้นตรงนี้ขึ้นมานะ เพื่อที่จะทำเป็น walk in closet ส่วนข้างนอกเนี่ยเขามีสนามเด็กเล่นให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา คนชอบออกกำลังกายนะครับ ก็สามารถจ็อกกิ้งรอบๆได้ เพราะว่าเขาทำพื้นเอาไว้สำหรับวิ่งรอบๆสวนนี้ด้วยครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ที่ลูกบ้านทุกคนสามารถที่จะมาใช้ได้ก่อนแรกเลยเราเดินขึ้นบันไดมาเสร็จปุ๊บ เจอกับสระว่ายน้ำอันเบอเริ่มเลยนะครับ ที่นี่นะครับเขาจะมี co-creative space นะครับที่สำหรับให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมซูมหรือว่าต้อง work from home เนี่ยแทนที่เราจะนั่งอยู่บ้านเบื่อๆอย่างเดียว เราสามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ได้เลย และนี่แหละครับกายก็พามาดูแล้วนะครับ แบรนด์บ้านเซนโทรนะ บอกได้เลยว่าเป็นบ้านที่แบบไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะ บ้านหลังนี้สามารถ adapt ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของ you ได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะมีลูก 1 คน 2 คน 3 คน หรือจะเลี้ยงแมว 7 ตัวก็สามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะจ๊ะ
โอ้ย สุดยอดสุดยอด นี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทั้ง 3 บ้านนี้เนี่ยเขาจะเลือกแบรนด์อะไรนะครับระหว่าง The City หรือ Centro กันแน่ หนูฝากนับให้พี่หน่อย 1 2 3 ช่วยให้สัญญาณพี่เขานิดนึง
อ่ะพร้อมไหม หนึ่ง
มา แล้วก็มีทั้ง 2 แบรนด์เลยนะครับ มีเลือกทั้ง The City และก็ Centro เลยนะครับ มาที่แชมป์กับเบนซ์ก่อนทำไมถึงเลือกแบรนด์
ครับ
Centro ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกอะครับของผมอะเลือกแบรนด์เซ็นทรัลเพราะว่าต้องการเรื่องเกี่ยวกับความสะดวกสบายในการเดินทาง
อันนี้ตอบโจทย์เลย
ตอบโจทย์มากๆโดนและตรงใจมากครับผม
แล้วเรื่องของพื้นที่ก็โอเคใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าเราเขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนเราดึกๆแล้วเรานอนไม่หลับอะไรเงี้ยบางทีตื่นขึ้นมาคิดงาน
ครับ
ก็สามารถมีพื้นที่โดยที่ไม่ต้องออกไปสตูดิโอ
หมายถึงไงคุณตี 1ตี 2 คุณตื่นมาแล้วคุณก็มาซ้อมเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าแบบมันจะมาตอนกลางคืนไงพวกไอเดียอะไรเงี้ยใช
เฮ้ย อาจจะพวกนี้ไอเดียมันมาอย่างนี้จ่ริง
ใช่ครับ
มาถามสาวสวยของเราดีกว่าทำไมถึงเลือกแบรนด์เซ็นโทรครับ
โดยส่วนตัวคือคุณแม่ค่ะอยากปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยชอบสายโยคะ
ครับ
ก็ได้ไปโยคะตอนเช้าแล้วพลังงานตอนเช้าอะไรอย่างนี้
มาที่แม่มนกับน้องแนนบ้างทำไมถึงได้เลือกแบรนด์ The City ครับ
ค่ะก็เพราะว่าแบบมันมีโซนแบบ emergency call ที่แบบอยู่ข้างล่างเลยค่ะก็คือแบบเวลามีเหตุเร่งด่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถกดแล้วก็
ครับ
control ปุ่มได้เลย
แอปนี่ Smart World อ่ะ
อันนี้ work มาก
ใช่ใช่
จริง ๆ แล้วนอกเหนือจาก The City และก็ Centro แล้วนะครับ บ้านเดี่ยวของ AP เนี่ยเขามีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Palazzo นะครับ บ้านกลางกรุง หรืออภิทาวน์ไปเลือกกันได้ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยไปดูกันได้นะครับ ที่ AP ไทยด้วยนะครับผม วันนี้ต้องบอกเลยว่า mission ของเรา complete มาก ๆ นะครับ ต้องขอบคุณทั้ง Cupid นะครับ แล้วก็ Home Seeker ของเราทั้งหมดด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณครั
บ
บ
ขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมรอติดตามนะครับว่าคิวปิดคนต่อไปของเราจะเป็นใครที่จะตามจับคู่บ้านที่ใช่ให้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่า EP หน้าจะเป็นเรื่องราวของทาวน์โฮมรอติดตามกันได้นะครับ กับ AP HOME CUPID ของเรานะครับ วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย